สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกล้วยไม้มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วันนี้เราก็นำริบบิ้นทั้งสี่เส้นเรียงให้เสมอกันนะคะเราวัดลงไปนะคะให้ได้ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปนะคะที่เก้าเซนติเมตรนะ จับเส้นที่หนึ่งมาค่ะปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ ต่อมาค่ะเอาเส้นที่สองค่ะมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ เอาเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองลงไปค่ะ ต่อมาก็เป็นเส้นสุดท้ายสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะกางออกค่ะรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทาง ขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายค่ะสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากข้างบนนะคะสอดลงมาด้านล่าง ริบบิ้นจากทางซ้ายมืออ่าทางขวานะคะสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างเราสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา จับตรงเส้นริบบิ้นสอดลงไปที่เส้นของฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกทางซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา เราจับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา จับเส้นริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เราได้ลักษณะแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นเราก็พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะ ที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ น่าจะพลิกแล้วนะคะ เอาใหม่ค่ะ เส้นที่เราทำก็คือเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับขึ้นไปด้านบนของเส้นนะคะ หลังจากนั้นเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน เราก็พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ หรือว่าใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งกลีบดอกแล้วนะคะ กลีบดอกที่สองค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ เราดึงให้กระชับก่อน แล้วเส้นริบบิ้นที่อยู่จากทางซ้ายมือก็คือเส้นนี้ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนของเส้นค่ะ หลังจากนั้นพับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ค่ะ เส้นที่เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ไปทางซ้ายเราดึงให้กระชับก่อนนะคะก่อนที่จะทำนะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนของเส้นค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบนเราพับกลับลงมาด้านล่าง ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะสอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะหลังจากนั้นพับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านใน สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะเราได้ลักษณะแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นค่ะ ขั้นตอนต่อมาเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับเส้นขึ้นมาค่ะจับปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะสอดเข้าไปค่ะด้านบนของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกตรงกลีบดอกนี้นะคะดึงออกมาค่ะนี่ ก่อนดึงก็เอานิ้วกดนะคะกลีบดอกนี้ไว้นะคะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับเส้นขึ้นมาจับปลายริบบิ้นขึ้นมาแล้วสอดเข้าไปค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกตรงนี้ค่ะ ตอนก่อนดึงก็กดกลีบดอกไว้ค่ะ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะขอบของฐาน เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราจับปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะ สอดเข้าไปค่ะ ดึงออกมาค่ะปลายริบบิ้นนะคะให้เอานิ้วกดกลีบนี้ไว้นะคะตอนที่เราดึง เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะเส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราจับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดลงไปค่ะแล้วดึงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ลักษณะแบบนี้ทั้งหมดสี่เส้นแล้ว หลังจากนั้นทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรา จับเส้นริบบิ้นขึ้นมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะ หลังจากนั้นสอดใต้ล่างกลีบดอกแรกที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง นี่นะคะ ดึงออกมา นี่นะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้าย จับขึ้นด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านใน แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็พลิกกลับด้านสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวาเราสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ดอกกล้วยไม้ของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ สวยแล้วก็ประหยัดริบบิ้นมากเลยค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ